สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกแล้วนะครับกับรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับสอนโดยคุณครูไพรัตน์ นนวัฒน์เช่นเดิมครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการป้องกันโรคติดต่อนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่8นะครับ ตัวชี้วัดอธิบายการติดต่อและวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคได้นะครับ ผังสาระการเรียนรู้ การป้องกันโรคติดต่อ ความหมายของโรคติดต่อ การป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญนะครับซึ่งโรคที่เราจะเรียนกันมีอยู่5โรคด้วยกันนะครับ โรคไข้หวัดใหญ่โรคตาแดงโรคไข้เลือดออก โรคหัดโรคอีสุกอีใส อันดับแรกนะครับเรามาดูความหมายของโรคติดต่อกันก่อนนะครับ โรคติดต่อหมายถึงโรคที่เกิดขึ้นกับคนนะครับหรือสัตว์นะครับแล้วสามารถติดต่อและแพร่กระจายจากคนหรือสัตว์ที่ป่วยนะครับเป็นโรคสู่คนหรือสัตว์อื่นได้นะครับ โรคติดต่อสามารถแพร่กระจายได้ทั้งทางตรงคือติดจากผู้เป็นโรคโดยตรงหรือแพร่กระจายโดยทางอ้อมนะครับติดจากพาหะนำโรคนะครับซึ่งอาจเป็นคนหรือสัตว์ที่มีเชื้อโรคก็ได้ แต่บางครั้งนะครับไม่แสดงอาการนะครับแล้วก็นำเชื้อโรคนั้นไปสู่ผู้อื่นได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเชื้อโรคเนี่ยสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายทางนะครับเช่นทางปากโดยการปะปนมากับอาหารหรือเครื่องดื่มนะครับทางจมูกโดยปะปนมาจากการหายใจนะครับพร้อมกับฝุ่นละอองนะครับทางผิวหนังนะครับเกิดจากทางบาดแผลนะครับการมีเพศสัมพันธ์จากคนที่มีเชื้อโรคนะครับ การป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญ เรามาดูวิธีการป้องกันกันนะครับเรื่องแรกเลยนะครับสำหรับวันนี้โรคไข้หวัดใหญ่นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องโรคไข้หวัดใหญ่กันก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สาเหตุและการติดต่อ เกิดจากเชื้อนะครับไข้หวัดใหญ่ซึ่งติดต่อได้นะครับโดยการไอจามนะครับใส่กันนะครับการหายใจเอาเชื้อที่แพร่กระจายมาในอากาศเนี่ยเข้าไปนะครับการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยโดยมีเชื้อไวรัสปะปนอยู่นะครับในน้ำมูกน้ำลายหรือเสมหะของผู้ป่วยก็ได้นะครับ เวลาเราจามนะครับเราก็ต้องปิดปากด้วยนะครับเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ อาการเรามาดูอาการกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหลังจากได้รับเชื้อนะครับไวรัสประมาณ 1-2-3 วันเนี่ยจะมีไข้สูงปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับไอเจ็บคอนะครับหรืออาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารนะครับผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการไม่รุนแรงนะครับแล้วก็สามารถหายเองได้นะครับ วิธีการปฏิบัติตนนะครับเมื่อนักเรียนมีอาการนะครับ 1. เมื่อสงสัยว่าเป็นหรือมีอาการของโรคนะครับควรให้พ่อแม่เนี่ยหรือผู้ปกครองนะครับพาไปพบแพทย์นะครับ 2. ดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกนะครับไม่ควรดื่มน้ำเย็น นะครับเมื่อเราป่วยเราควรให้พ่อคุณแม่นะครับพาไปพบคุณแพทย์นะครับ 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับและห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่น 4. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้และอาหารที่ย่อยง่ายนะครับเช่นข้าวต้มหรือโจ๊กนะครับ 5. ควรเช็ดตัวเพื่อลดไข้นะครับซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้นะครับควรใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กๆชุบน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดานะครับบิดหมาดๆพอควรนะครับ แล้วก็เช็ดนะครับบริเวณใบหน้าให้ทั่วนะครับแล้วก็วางไว้ตรงหน้าผากนะครับซอกคอสักครู่ทำแบบนี้ 3-4 ครั้งนะครับชุบน้ำแล้วลูบตามหน้าอกนะครับทิ้งไว้สักครู่นะครับเช็ดบริเวณแขนนะครับแล้วก็พับ ทิ้งไว้ที่ข้อพับและรักแร้นะครับทำซ้ำกัน 3-4 ครั้ง เช็ดบริเวณขานะครับลูบขึ้นมานะครับแล้วก็พับไว้ที่ข้อพับนะครับหรือว่าขาหนีบเรานะครับ ลูบเช็ดตัวบริเวณด้านหลังถึงคอนะครับจากนั้นเช็ดให้แห้งนะครับหาเสื้อผ้าใส่สวม นะครับสบายๆไม่หนาหรือบางจนเกินไปนะครับ การเช็ดตัวแต่ละครั้งนะครับควรเช็ดจากด้านนอกเข้าหาหัวใจนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆเพื่อรักษาอุณหภูมิให้คงที่นะครับแล้วก็ใช้เวลาในการเช็ดเนี่ย 10-20 นาทีนะครับไม่ช้าหรือเร็วเกินไปนะครับ การป้องกันนะครับการป้องกันการติดต่อหรือแพร่กระจายของโรคนะครับ จากในภาพนักเรียนสังเกตไหมครับ เวลาเรารับประทานอาหารร่วมกันนะครับก็ควรที่จะมีช้อนกลางนะครับในการตักกับข้าวนะครับ 1. ไม่ใกล้ชิดหรือคลุกคลีกับผู้ป่วยนะครับ 2. ใช้สิ่งของหรือเครื่องใช้ส่วนตัวนะครับเช่นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำนะครับ ร่วมกับผู้อื่นนี่ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ 3. ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารทุกครั้งนะครับ 4. หมั่นล้างมือด้วยสบู่นะครับให้สะอาดและถูกวิธีตามขั้นตอนดังนี้ 1. ฝ่ามือถูฝ่ามือ นะครับท่าแรกเลย วิธีที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้วมือนะครับ 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วนะครับถูซอกนิ้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 4นะครับหลังนิ้วถูฝ่ามือนะครับ ขั้นตอนที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบๆนะครับโดยใช้ฝ่ามือในการถูนะครับ ขั้นตอนที่ 6 ปลายนิ้วนะครับถูขวางฝ่ามือนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 7 ก็คือฝ่ามือนะครับถูนะครับรอบข้อมือนะครับ นั่นคือวิธีการล้างมือ 7 ขั้นตอนนะครับ 5. สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับเมื่อต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับหรืออยู่ในที่ชุมชนนะครับมีคนจำนวนมากนะครับ สุดท้ายนะครับ 6 ผู้ป่วยควรสวมหน้ากากอนามัยนะครับเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นและใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอนะครับหรือจามเพื่อลดการแพร่กระจายนะครับ โรคไปสู่ผู้อื่นได้นะครับนักเรียนก็ควรที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ ดูแลตนเองนะครับไปไหนมาไหนเข้าสู่ชุมชนต่างๆหรือว่าคนจำนวนมากนะครับนักเรียนควรสวมหน้ากากนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อและการแพร่เชื้อนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับให้นักเรียนนะครับดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับออกไปไหนมาไหนไปตลาดก็อย่าลืมสวมหน้ากากนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ